ท่าน
นี่ครับมาเมืองบรรยากาศมื้อนี้โอ้
นะครับมี อาหารงัวจากทีมงานยโสนะครับ
ค่อนข้างจะ คึกคักหนาแน่นเลยครับ
กระสอบละ200 บาทขายดิบขายดีนะครับ
มื้อตลาดนี่มีแต่ งัวแดงเลย
มั่วกินแล้วอ้วนแล้วกินขายดีขายง่ายนะครับ
แต่ว่าพี่น้องอยากจะเมืองงัวขาวแต่ว่าบ่าวเข้มก็สิพยายามย่างหาให้พี่ให้น้องเขาได้เมืองเนาะเพราะว่า
กระสอบละ 250บาทนะครับหัวอาหาร
ช่วงนี้กระแสงัวแดงก็ค่อนข้างจะมาแรงครับ
แล้วก็แจ้งประชาสัมพันธ์ไป
นี่นะมึงอีกตัวหนึงโอ้อยู่ใกล้ๆนี่ครับ
ให้ที่พ่อนะครับที่พ่อเจ้าของสถานที่ตลาดนะครับ
งามงามงามแม่นี่ นี่ครับเพิ่นว่าเพิ่นห้องไว้ในราคาอยู่ที่
งัวในท้องของเรานะครับขายสุดโต่งนะครับไปขายแจก
100,000 130,000 บาทพะนะว่า
มีแต่งัวงามงัว
โอ้ถือว่าเป็นงัวที่งามครับโครงสร้างใหญ่โตใหญ่
หน่อยงัวใหญ่ไปเลือกเบิ่งเอานะครับขายราคาเป็นเจ็ดเปอร์เซ็นต์เราว่า
แต่ว่างัวตัวนี้เพิ่นบ่ได้ตีตาตีเบอร์นะครับเนาะเพิ่นบ่ได้ตีเป็นงัวเอฟไว้นี่ครับก็แต่ว่า
ฝากประชาสัมพันธ์ สำหรับผู้ใดหิวของปลาอาหารครับวันนี้มี
ก็ที่ว่ามีโครงสร้างที่ค่อนข้างจะ งามโตใหญ่เลยล่ะตัวนี้ก็ได้
มีอาหาร มาให้ ครับหลายอย่างนะครับ
เนื้อหนังดี
มีข้าวปุ้นขนมจีนขนมเส้นนะครับ
อันนี้เป็นหัวนี่ครับเป็นงัวหัวโล้นหัวโล้นธรรมชาตินะครับเนาะ
แล้วก็มีผัดกะเพรานะครับ
นี่ครับทรงสไตล์บามันนี่เนาะแต่ว่ามันอาจจะบ่ได้ตีตาตีเบอร์ไว้ตามที่ นี่ครับก็ลองมาเมืองได้นี่ครับกกหางโคนหางก็ถือว่าใหญ่ว่างามดีอยู่ตัวนี้ก็ได้นี่
รถกระบะ
ครับกกหางโคนหางเพิ่นแล้วก็หา
โตโยต้า นะครับ
งลามยาวดีนะครับเนาะอันนี้
ที่มีโค้งนะครับเนาะที่มีโค้ง
ผสมแล้วมันบ่ครับเนี่ย
ครับครับ
ขนมั่วเนี่ยนะครับ
ผสมอันใดไว้ครับเนี่ย
สม
ทะเบียน
ใช้ละใบมันทางไหนล่ะเอาใบนะมึง
บส 9124 จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับบส 9124โตโยต้านะครับ
นี่ครับเนาะเพิ่นผสมแล้ว ผสมมันอะไรก็ผสม CY นี่ป่ะ
สมซีไว้ครับ
นี่ครับเนาะผสม CY096 ผสมไว้เมื่อใดครับเนี่ย
อ๋อ
ผสมเมื่อวันที่ 28ผสมเมื่อวันที่28นะครับเนาะเดี๋ยวให้พี่น้องเขาได้เมืองเนาะ
ว่าเป็น วีโก้ โตโยต้าวีโก้บ่
นี่ครับผสมไว้เมื่อวันที่ 28 พฤษภาคมที่ผ่านมาครับ
อ๋อครับเอา ครับเลื่อนรถนะครับ ทะเบียน 9124ครับ 9124 บสฤาษี 9124 ครับร้อยเอ็ดครับทะเบียนรถนะครับบรรทุกออกนะครับนะ
28 พฤษภาคมเนาะมีใบมีหลอดให้นำครับผสม CY096 ไว้นี่ครับ อันนี้เปิดไว้ในราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
13,000โอ้ 130,000ครับ
ครับขอความกรุณาเลื่อน
เด้130,000 บาทเนาะ
อยู่ของปากทางเขาเนี่ยนะครับ
อันนี้เพิ่นได้ลูกจักตัวแล้วเนี่ย
มาเลื่อนรถไปนะครับทะเบียน
แม่สาวครับ
ยังเป็นแม่สาวอยู่
ครับครับ
สบฤาษี 9124สีขาวนะครับ
ยังเป็นแม่สาวอยู่นะครับเนาะอันนี้คือเปิดไว้ในราคาอยู่ที่
เลื่อนรถไปนะครับ
130,000นี่ครับเอาเพิ่งให้พี่น้องเขาได้เมืองนะแม่น่ะ ถือว่างามดีครับงัวงามงัวตัวใหญ่ดีอยู่ นี่เอามามึงอยู่ นี่สิได้เห็นอยู่ความสูงก็น่าจะ140
150พอดีครับ
150เป็นบ่ครับ
ครับ
เพิ่นว่าประมาณ150เนาะวัดขึ้นไปมึงนี่ครับก็ถือว่าเป็นงัวที่ตัวใหญ่ตัวงามอยู่อันนี้บัดนี้มีเบอร์โทรติดต่อบ่เผื่อมีพี่น้องสนใจเนี่ยเบอร์ว่าจังไดครับบัดนี้
มีอยู่ครับ 093
093
523
523
2833ครับ ครับ
2833นะครับไอ้งัวนี่อยู่ทางไหนเนาะครับเนี่ย
ท่าตุ้มครับ
อยู่ท่าตูมเนาะ
ครับ
ครับงัวอยู่อำเภอท่าตูมครับพี่น้องที่สนใจก็ลองโทรมาสอบถามมาต่อรองราคามึงได้อันนี้ราคาสามารถต่อรองได้อยู่เนาะ
ครับครับ
เอาราคาสามารถต่อรองได้ปะนะครับเอาตามที่เพิ่นได้ห้องไว้ครับที่ห้องที่เปิดไว้เนาะคือ130,000 บาทครับตัวนี้เอานี่มาอยู่ข้างหน้าอยู่ประตูทางเขาเลยตัวใหญ่ๆงามๆเนาะ เอาพี่น้องที่มักที่ชอบก็ลองโทรมาสอบถามมาต่อรองราคากับเพิ่นมึงได้ครับบัดนี้ โอ้เอามาฟังทางพี่โอ้พุ่นน่ะ อันนี้ของผู้ใดเนาะครับนี่อยู่ใกล้ๆหมู่เนี่ย
ของไผบ่เนี่ย
อ๋อโอ้โหเนาะ ครับ นี่ตัวใหญ่ๆงามๆแต่นี่อยู่ฝั่งทางเนี่ย อ๋อนี่บ่เพิ่นก็กำลังต่อกันอยู่นี่บ่ อัน <laughs> อ๋อดีครับเพิ่นก็กำลังต่อรองกันอยู่ ตาอันตัวนี้ของผู้ใดเนาะเนี่ยตัวใหญ่ๆเนี่ย
ใส่ตัวเนี่ย
ครับ
ขายแล้วขายแล้ว
อ๋อขายไปแล้วเนาะ เอาครับเพิ่นขายไปแล้วนะตัวฝั่งนี้เพิ่นก็ขายแล้วบ่นี่ว่าคั่นเนี่ยต่อกันแล้ว เด้อเอา นี่ครับฝั่งนี้ก็กำลังต่อรองกันอยู่ตลาดคือว่าค่อนข้างจะคึกคักเลยล่ะตัวหูยาวนี่ครับพี่น้องที่อยากจะมืองัวหูยาวเนาะงัวหูยาวหรืองัวอินโดบราซิลนี่ครับตัวนี้ก็ถือว่างามอยู่แต่ว่าเพิ่นขายไปแล้วนะ อันนี้เพิ่นขายไปหลายปานใดบ่ตา โอ้เพิ่นว่าขายไป 80,000 นี่ครับขายไปแล้วเนาะในราคาอยู่ที่ 80,000 บาทแสดงว่าอันมัดอยู่นี่ก็สิเป็นของเจ้าเดียวกันบ่ครับ4ตัวเนี่ย โอเคครับผม ตัวฝั่งนี้เพิ่นก็ ตัวนี้เพิ่นว่าในราคา 40,000 พะนะ ตัวนี้ 40,000 ตัวฝั่งนี้ 50,000 ครับที่ว่าเพิ่นก็ขายไปแล้วล่ะแล้วก็ตัวหูยาวเพิ่นขายไปแล้วในราคาอยู่ที่ 80,000 บาทพะนะเอามา <laughs> เอามาเบิ่งครับ ตัวใหญ่ๆอ้วนๆคือกันล่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นงัวไทยเฮาขนาดกลางๆนี่นะครับเนาะถือว่าเพิ่นก็นี่เพิ่นกำลังซื้อขายกันอยู่ต่อรองแล้วเรียบร้อยไปเฮ็ดใบซื้อขายกันแล้วนี่ครับฝั่งนี้เพิ่นก็เฮ็ดคือกัน แต่ที่เป็นเจ้าเดียวกันนะครับเนาะ2 3 4ตัวนี่โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ลำตัวยาวโครงสร้างถือว่าดีเลยล่ะสำหรับพี่น้องที่อยากจะได้งัวหูนี่ โครงสร้างดีตัวสูงๆใหญ่ๆครับ อันนี้ของผู้ใดเนาะครับเนี่ย ฮะ แม่นบ่ บ่แม่นเนาะครับผมขอบคุณครับ เอาเดี๋ยวหาเจ้าของมันยังบ่เห็นครับอันนี้ พ่ออันมื้อนี้ของผู้ใดเนาะครับเนี่ย ฟังทางนี่ อันนี้ก็บ่ฮู้เนาะ พ่อเอาตัวใดมาเนี่ย เอาของพ่อนี่มามึงเนาะ อันนี้ของพ่อเด้เอาตัวใดมา อ๋อฟังทางพุ่นเนาะ นี่ครับเอาฟังทางพี่ปะนะ นี่ครับว่าเมืองงัว หูนี่ครับพี่น้องสายหูเนาะที่อยากจะได้งัวตัวสูงๆใหญ่ๆ อันนี้ของพ่อบ่ครับเนี่ย
แม่นครับ
ราคาหลายปานใดเนาะพ่อตัวใหญ่ๆจังซี่ไหม
อยากได้90
อยากได้90เนาะได้ลูกตัวผู้นำอีกหนึ่งตัว นี่ครับได้ลูกตัวผู้นำลูกเพิ่นได้จักเดือนแล้วครับเนี่ย
ลูกได้4 เดือน
ลูกได้4 เดือนเนาะลูกตัวที่เท่าใดแล้วเนาะ
ที่สอง
ลูกตัวที่สองทับอันใดไปเนาะครับอยากบ่
ท้องเป้าท้องเป้าอันนี้ลูกกัน
ลูกกันไหนเนาะ หรือเฮาทับอยู่นำบ้านเฮาบ่
บ่หลอด
อ๋อเฮาทับหลอดมาอยู่เนาะ เอาครับเพิ่นว่าทับหลอดมาอยู่เนาะแต่ว่าเป็นงัวที่โครงสร้างใหญ่ครับโครงสร้างใหญ่โตใหญ่เนาะ อ๋อบักลำซ้ำ นี่ครับบักลำซ้ำก็เป็นงัวหูกันบ่ครับ
โอ้ยบ่บามัน
ครับ
เด้เอาเป็นงัวบามันเนาะ
แจ้งประชาสัมพันธ์อีกรอบนะครับเด้อ
นี่ครับเพิ่นว่าถ้าเป็นงัวบามันมามันก็เลยได้ลูกมาประมาณนี้เนาะ
รถ หมายเลขทะเบียน
ได้ลูกตัวผู้นำอายุ
บ ใบไม้สบฤษี 9124 101 สีขาวนะครับ
แล้วก็แม่เบิ่งครับเบิ่งแม่เพิ่นเนาะเป็นงัวสีแดงครับ งัวสีแดงโครงสร้างก็ค่อนข้างจะใหญ่สูงใหญ่ดีเลยล่ะตัวนี้แล้วก็เป็น
จอดขวางทางเขาออกคนนะครับเด้อ
งัวหูเนาะพูดนะครับ งัวหูเนาะ
มาเลื่อนรถจักบาทนะครับ
เป็นงัวหูใบหูใหญ่ยาวครับแล้วก็ครบเครื่องคือกันล่ะตัวนี้ก็ได้
ทะเบียน 9124ครับ 9124รถที่มีโค้งขนวัวเนี่ยนะครับ
เอามาจากตัวเนาะพ่อนัดเนี่ย
ที่บ่มีเสือกนะครับบ่มีเสือก
เอามาโคมอีกโคมเดียวเนาะ
ท้ายนะครับเป็นเหล็กกั้นท้าย
อ๋อนี่ครับโคมอีกโคมเดียวเนาะราคาอยู่ที่จักบาทก่อนบ่
นะครับมาเลื่อนด่วนเลยครับ
90เปิด 90
เก้า เปิดไว้ในราคาที่90,000เนาะ90คือ90,000นะครับเนาะนี่ครับ พ่อมีเบอร์โทรติดต่อบ่เนาะพ่อตัวเนี้ย
080
080
18
18
555512
555 512นี่ครับเปิดไว้ในราคาที่90,000นะพ่อ ครับ90,000 บาทงัวเฮาอยู่ไสเนาะพ่อ
อยู่ นี่มึงสวงบ้านก้อยเนี่ย
งัวเฮาอยู่เมืองสวงเนาะอยู่บ้านก้อย
บ้านก้อยบ้านก้อยหนองหินนี่
อ๋อบ้านค่อยบ่ครับบ้านค่อยหนองหินเนาะอันนี้คือสามารถ
รถขั้นหมายเลขทะเบียน 9124 นะครับเลื่อนรถให้เพิ่นนะครับ
ต่อรองได้อยู่เนาะ นี่เปิดไว้ราคา90,000คือสามารถต่อรองได้พี่น้องที่มักที่สนใจอยากจะได้งัวหูนี่ครับไปพัฒนาเนาะไปเลี้ยงต่อก็ลองโทรมาสอบถามมาต่อรองราคามันได้ซื้อแม่แถมลูกตัวนี้แถมลูกมาอีกหนึ่งโตครับงามๆนะพ่อพ่อขอบคุณครับผม เอามาเมืองนี่ครับโตสูงๆใหญ่ๆเลยล่ะเอาสำหรับพี่น้องที่ มักที่สนใจเนาะตัวนี้พูดอ่ะโอ้สูงใหญ่แห้งครับ อันมื้อนี้ของผู้ใดเนาะพ่อบัดนี้ เอาบัดนี้ตัวมัดไทยอยู่นี่ราคาหลายปานใดพ่อ
อยาก40,000
อยาก40,000อันนี้เพิ่นได้ลูกจักตัวแล้ว
ได้ลูกนี่ตัวสองค่าทอง
ตัวสองขาทองอยู่ ทับอันตัวใดไว้เนาะพ่อบัดนี้
นะ
ทับอันตัวใดไว้เนาะ
ทับ ซาโลเล่
ทับซาโลเล่
ซาโลเล่
อ๋อทับงัวเล่เนาะเอาไปโค้มโตบ่หรือว่ามีใบมีหลอดนำบ่
เอาพุ่งโต
อ๋อเอาโค้มโตเนาะพ่อเนาะทับซาโลเล่ไว้ เปิดไปในราคาที่40,000 บาทเนาะตัวนี้ ทับได้จักเดือนแล้วพ่อเนี่ย
5 เดือน
ทับได้5 เดือนแล้ว นี่ครับว่าทับได้5 เดือนแล้วเนาะเป็นงัวตัวสีแดงเขาอยู่ข้างหน้าเขานี่เนาะแล้วบัดนี้ตัวแม่ลูกนี่เด้แม่นบ่
ของไผ่
บ่แม่นเนาะบัดนี้อันนี้เด้หรือเอามาจากตัวพ่อ
ผมมาตัวเดียว
เอามาตัวนี้ตัวเดียวเนาะเอาบัดนี้คุณพ่ออันนี้มีเบอร์โทรติดต่อบ่นี่แม่เนี่ย
ห่วย โอ้ย
บ่ได้มี
บางน้อยๆอยู่ใส่
<laughs> ปากน้อยอยู่ไสบุญ <laughs> ครับเดี๋ยวได้เดี๋ยวผมย่างเอาไหมคุณแม่เอามาจากตัวนัดเนี่ย เอาสีขาวอยู่ท้ายรถนี่เนาะ อันยุขาวท้ายรถนี่ราคาหลายปานใดคุณแม่เนี่ย ฮะ24ราคาอยู่ที่24,000 บาทนี่ครับราคา24,000 บาทเนาะตัวนี้เป็นงัวสีขาวอยู่ท้ายรถเพิ่นนี่ละ
มานี่มานี่เพิ่นเที่ยวเลขกัน
<laughs> ฮะ อันไหนตัวเนี่ย ตัวแดงตัวนี้ เอาว่านี่ครับว่าราคาไม่เดี๋ยวตัวนี้เอา
ประชาสัมพันธ์รถสองคัน
คนละแนว
เตี้ยเอา
นะครับเด้อ
เตี้ย
มาเบิ่งมาเอาเลขโทษเพิ่นนั่น
ทะเบียน 9124 101และ
เอา ที่ตัวฟังนี่ราคาอยู่ที่ 24,000เนาะตัวสีขาวนี่ครับตัวนี้ก็ได้เอา
คันทะเบียนกน
ฮะ
1598 ครับ
082
598
850 4721นี่ครับเอาราคานี่สามารถต่อรองได้ปะนะเอาพี่น้องที่อยากจะได้ก็ลองโทรมาสอบถามมาต่อรองราคากับเพิ่นเมื่อไหร่ครับตัวนี้
เลื่อนรถด่วนนะครับเนาะ 4 ประตูกน
เอาตาขอบคุณครับผม
1598 รถคันหมายเลขทะเบียน
นี่ครับเอามาเมืองมาเนี่ย
9124 นะครับ
เอามาจากตัวน้องพ่อนัดเนี่ย
เอาสามตัวครับ
เอามา3ตัวตัวจังไหนแน่ครับเนี่ย
นะครับเลื่อนรถให้เพิ่นแน่นะครับ
เอาตัวไหนมาเนี่ยตัวนี้บ่
ประชาสัมพันธ์หลายรอบแล้วนะครับเนาะ
เอาพ่อเขาอยากมึงตัวสีแดงๆเขานี่แหละอยู่ข้างหน้านี่ราคาหลายจังไหนเนาะ
เอาปล่อยลงปล่อยลงขันบ่มีผู้มานั่นปล่อย
39
ราคาอยู่ที่ 39
ลงเพิ่นไว้แล้วก็เข็นออกมา
ต่อรองได้
39,000 บาทสามารถต่อรองได้เนาะตัวนี้นี่ครับ39,000เพิ่นได้ลูกจักตัวแล้วบ่นี่รู้จักบ่เนี่ย
ได้ตัวเดียวครับขายออกไป
ได้ลูกตัวเดียว
ขายออกไปอาทิตย์ที่แล้ว
อ๋อเพิ่งขายออกเนาะตอนนี้คือยังท้องว่างอยู่บ่
ครับรถคันหมายเลขทะเบียนกน 1598
ตอนนี้ยังท้องว่างอยู่เนาะ นี่ครับเดี๋ยวขออนุญาตมึงนะตัวนี้เนาะ นี่ครับนี่ถือว่าเป็นงัวไทยเฮานี่แหละครับงัวไทยขนาดกลางๆเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ได้เรื่องสีแดงนี่เพิ่นว่านมเพิ่นยังบวมๆอยู่เลยเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่งขาย
บส 9124 101ครับเลื่อนรถด่วน
แจกลูกออกไปเพิ่นนะครับก็ลองมาเบิ่งได้ครับตัวนี้ มึงสีแดง ก็ถือว่าโครงสร้างกับขนาดกลางๆเนาะตัวนี้
พอได้อยู่
ราคาเท่าไหร่ก็ว่า30เท่าไหร่ก็
39ครับ
39เนาะได้ลูกแล้วตัวนึงเห็นบ่
ครับ
ตอนนี้ยังท้องว่างอยู่
ครับ
ตอนนี้ยังท้องว่างอยู่นะครับเนาะวันนี้ฟังทางนี้ได้บ่นี่ขายจังไดบ่เนี่ย
อันนี้59
ตัวนี้59 ลูกตัวที่เท่าไหร่แล้วพ่อนี่ยืนอยู่เนี่ย
อันผู้ใดที่หูว่าจอดรถอยู่ท้ายรถเพิ่นนะครับมาเลื่อน
ลูกได้ลูกที่สองครับเนี่ย
ลูกตัวที่สองเนาะ
รถด่วนเลยนะครับ
ลูกตัวที่สองหรือลูกตัวแม่น้ำนี่ครับไอ้ลูกตัวแม่น้ำห้องไว้ในราคาอยู่ที่59,000 บาทเนาะตัวนี้
เลื่อนแล้วคันสี่ประตู
ต่อรองได้
นี่ครับแม่เพิ่นที่เป็นสีออกเหลืองๆเนี่ยจังน้อยแต่ว่าลูกเพิ่นนี่ออกทางสีแดงเอ้ย
เหลือคัน บส 19124 นะครับ
สี ขาวเนาะ
ไม่โดนหรอกครับว่าท่านมาเลื่อนอยู่นี่
ลูกเพิ่นนี่ทางสีขาวห้องไว้ในราคา59,000
มาด่วน
บาทเนาะลูกเพิ่นได้จักเดือนแล้วครับเนี่ย
เพิ่นสิปล่อยลงรถเลยพนักเพิ่นจะให้แล้วว่าซั่นว่า
ลูกนี่ ท่านจานุ่มเหรอครับ
เอาเร็วๆครับเร็วๆ
วันในยานมก็สิ7 เดือนประมาณนี้เนาะ6 เดือน 7 เดือนเนาะ นี่ครับเอาได้ครับลูกประมาณ7 เดือนตรงนี้59,000 บาทคือราคาที่เพิ่นบอกที่เพิ่นห้องไว้ครับส่วนสูงก็ มันก็ใส่ขนาดกลางๆเนาะครับเนาะหาลองมาเมืองได้ตัวนี้ก็ได้
มาแล้วมาแล้วขอบคุณหลายๆครับผม
ดูครับตัวนี้ ถือว่าเป็น
เอากันเอากันครับเพราะว่าสตาร์ท
งัวไทยใส่ขนาดกลางๆนะพี่น้องที่อยากจะได้ใส่ขนาดนี้เนาะไปเลี้ยง
กำลังอยู่ระหว่างปรับปรุงแก้ไขนะครับเนาะ
วันนี้คุณพ่อมีเบอร์โทรติดต่อบ่
อาจจะบ่ทันเรียบร้อยปานใด
มีเบอร์โทรติดต่อบ่ครับเนี่ย
โอ้ยลืมออกมาโทรศัพท์อ่ะ
ลืมมาเนาะครับผมครับผมหยังครับ
ยี่เกษตรเขาเนี่ย สายเขาเนี่ย
งัวอยู่เกษตรเนาะพ่อเนาะ
เหล็กสายเขา
อยู่บ้านไหนเนาะพ่อ
ขี้เหล็กซ้ายดอนแตง
ยังก็ครับ
ขี้เหล็กซ้ายดอนแตง
บ้านขี้เหล็กไส้ ขี้เหล็กไส้ดอนแตง
ตำบลชิโกเขาเนี่ยครับ
อ๋อครับอยู่เกษตรวิสัยเนาะพ่อเนาะพ่อขอบคุณครับผมนี่ครับพี่น้องที่อยากจะได้ก็ลองไปเบิ่งตามรายละเอียดที่เพิ่นได้บอกเพิ่นได้แจ้งไว้นะครับเนาะเพิ่นอาจจะบ่มีเบอร์โทรให้ได้ติดต่อครับ สวัสดีครับตาเอามาจากตัวครับตาเนี่ย สองตัวครับแม่ข้างๆนี่เนาะ อ๋อสวัสดีเอ้าขออนุญาตเบิ่งแม่ตัวใหญ่ๆก็มูนี่ล่ะเนี่ยราคาหลายปานใดเนาะนี่คือใหญ่แท้ ฮะ
หาอยาก
ฮะ55 เนาะ55,000 บาทคือราคาที่บอกที่ห้องไว้ อันนี้ได้ลูกจักตัวแล้วเนี่ย
ตัวเดียว
ได้ลูกตัวเดียว ตอนนี้ยังท้องว่างอยู่บ่
ท่านได้ทับ
อ๋อตอนนี้ยังท้องว่างอยู่ยังบ่ได้ทับเนาะ
เอาลูกออกกันไหม
นี่ครับเพิ่นว่ายังท้องว่างอยู่ยังบ่ได้ทับเนาะแต่ว่าก็เป็นงัวที่โตสูงใหญ่ครับ ตัวนี้ก็สิโดดเด่นเรื่องโครงสร้างเนาะเรื่องโครงสร้างก็ค่อนข้างจะสูงใหญ่นี่ครับสูงเพียงหัวเพิ่นเลยล่ะตัวนี้แล้วก็ลำตัวเพิ่นก็ค่อนข้างจะยาวดีสีมาสีแดงดีครับแล้วก็มึง สะดือมึงอันนั้นก็ถือว่าโอเคครับก็สะดือก็กระชับดีตัวนี้ก็ได้ถือว่าเป็นโดดเด่นเรื่องโครงสร้างแล้วก็เรื่องสีสันเพิ่นฮ้องไว้ในราคาที่50,000 กับ5,000 บาทเนาะตัวนี้ เอาไอ้บัดนี้ตัวอันแม่อันนี้เฮาเดียวบัดนี้
ตัวนั้น 20,000
ตัวแม่นี่เฮา20,000
ม่านแล้ว5 เดือน6 เดือนแล้ว
มาแล้วประมาณ5 เดือน6 เดือนอ๋อก็สิได้ลูกหลายไปเนี่ยหรือเขายาวเนี่ย
ลูกสามแล้วสี่ยังในท้อง
ลูกสี่เนาะนี่ครับประมาณลูกที่สี่เนาะ20,000 กับ 1,000 บาทตัวอันแม่นี่เนาะเดี๋ยวขออนุญาตย่างมึงนำเลยนะครับเด้อ นี่ครับมึง เอามามึงโดยรอบๆเลยครับตาเพิ่นเอามาสองตัวกับมีตัวสีแดงใหญ่สีแดงใหญ่หนึ่งตัว นี่ครับตัวสีแดงใหญ่ตัวหนึ่งแล้วก็ตัวงัวไทยน้อยนี่ครับงัวไทยใส่มินิเฮานี่แหละครับในราคาที่20,000 กับ 1,000 บาทนี่ละ เวลางัวทองแล้วนะครับทองแล้วประมาณ6 เดือนวะนะกี่โผไข่ลองๆอยู่นี่ครับก็ถือว่าเอาพี่น้องที่อยากจะได้ไปเลี้ยงก็ต้องมาเมือง ตาวันนี้ตามีเบอร์โทรติดต่อบ่
092
092
720
720
3234
3234ราคานี่สามารถต่อรองได้อยู่นะครับเนาะ
3243 3243
ฮะ เอาไหมเอาไหมนะ
092
092
720
720
3243
3243นี่ครับราคาสามารถต่อรองได้คือโตนะครับเนาะ
ครับครับ
ราคาสามารถต่อรองได้คือโตนะครับเอาพี่น้องที่สนใจก็ลองโทรมาสอบถามมาต่อรองราคากับเพิ่นเมื่อไหร่ครับตัวนี้ห้องไว้55แล้วก็แม่นี่ห้องไว้21,000 บาทเนาะหรือว่า21นี่ครับลองมามึงมาชมได้ครับตัวนี้ใส่น้อยใส่มินิก็มีให้พี่น้องเขาได้มือกัน
ว่าขวบเดียวไหมครับ
นี่ครับว่ามึงตัวฟังสีดำๆเฮานี่
ขวบเดียวครับ กำลังอยู่เข่าขวบบ้านเต็ม
ครับพี่เนี่ย
อยาก35ครับ
อ๋ออยาก35เนาะ อันนี้ได้ประมาณจักเดือนละครับพี่
9 เดือนครับ9 เดือน9 เดือนเอ้ยประมาณ10
ประมาณ
เดือนกว่า10 เดือนนี่แหละครับ10 เดือนกว่าเนี่ย
ประมาณ 10 เดือนกว่าเนาะนี่ครับประมาณ10 เดือนกว่าพอนะ นี่ครับก็ถือว่าเป็นงัวโอ้แข้งขาดีอยู่เนาะครับเนาะแต่ก็สีเพิ่นนี่ออกไปทางสีดำนี่ครับ เพิ่นกระจูงยางให้มึงอยู่ครับก็
ครับแจ้งข่าว
สีนุ่มบักตาล
ถือว่ายางมาปกติเนาะตัวนี้ก็ได้
ประชาสัมพันธ์นะครับ จาก
สีสันมาดีครับสีออกเป็น
ปศุสัตว์นะครับเป็นการเน้นย้ำมานะครับเนาะ
ดำๆแดงๆนี่แหละ
เพราะว่านัดใดก็ตามนะครับห้ามนำงัวที่
สีเที่ยงบักตาลติ ตามที่เพิ่นบอกไว้นะครับเนาะตัวนี้ ราคาอยู่ที่จักบาทครับพี่
มีโรค ระบาดปากเท้าเปื่อยหรือ
35,000
35,000ห้องไว้คือ 35,000 บาทอายุก็ประมาณ 10 เดือนเนาะ
โรคใดๆก็ตามนะครับห้ามนำเข้าสู่ตลาดโดยเด็ดขาดนะครับ
ประมาณ10 เดือนมานะครับตัวนี้ยังเป็นงัวสาวอยู่
หากผ่านเบิ่งตรวจข้อนะครับ วันตรวจข้อมันจะปรับตัวละ 2,000 บาทนะครับ
พี่น้องที่อยากจะได้สีแบบจังซี่ไปเลี้ยงก็ ลองมาเมืองได้ครับพี่วันนี้มีเบอร์โทรติดต่อบ่ครับเนี่ย
อาจถูกคุกกันนะครับเพราะฉะนั้น หากหัวงัวป่วยให้แจ้ง
099 ครับ
099
ประชาสัมพันธ์ไปแจ้ ฉีดยารักษาอยู่ที่บ้าน
74ครับ
274
ห้ามนำเข้าสู่ตลาดนะครับเด้อ
4711 ครับ
4711 ห้องไว้ในราคาที่ 35,000 เนาะพี่เนาะ
ครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ทางตลาดมันก็ได้ปิดไปแล้วก็ย้อนว่ามีโรค
35,000นี่สามารถต่อรองได้อยู่เนาะ
ครับคุยกันได้ครับ
ระบาดนะครับ
สามารถคุยกันได้ต่อรองกันได้ครับพี่น้องที่อยากจะได้งัวสาวเนาะ
มีโรคระบาดปากเท้าเปื่อยพร้อมกับโรคฝ่ามือเอียงนะครับ
งัวสาวใส่ค่ะขนาดกลางๆนี่แหละครับไปเลี้ยงก็ลองมามึงมาต่อรองราคาได้พี่ขอบคุณครับผม
เพิ่นก็แจ้งมานะครับ เพราะฉะนั้นฝากประชาสัมพันธ์ไปยัง ทุกท่านนะครับ ผ่านในหอยทุกท่านอย่านำงัวป่วยเข้าสู่ตลาดนะครับ
นี่ครับ 35,000บาทพี่ครับถือว่าราคาขนาดกลางๆได้ล่ะนี่พี่น้องที่อยากจะได้งัวสีแบบนี้ไปเลี้ยงก็ลองมามึงได้แข้งขาก็ถือว่าโอเคครับแข้งขาดีอยู่เนื้อหนังก็ใช้ได้อยู่ครับตัวนี้
ครับก็แจ้งประชาสัมพันธ์นะครับเนาะ เน้นย้ำจากปศุสัตว์อีกเรื่องหนึ่งนะครับ
35,000 บาท สามารถต่อรองได้พะนะ
ในการซื้อขายงัวทุกตัวนะครับจะต้องมีสัญญาซื้อขายให้โหที่ไปที่มาของงัวตัวนี้ซื้อมาจากไส
เอาวันนี้มาเมืองฟังทางนี้ อันแม่นี่ของผู้ใดเนาะครับเนี่ย
ขายไปไสนะครับ
อันนี้ก็บ่ฮู้เนาะ
จะต้องมี
อันนี้ก็สิมาพร้อมกันบ่เนี่ย
จุดหมายปลายทางที่ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นก็
อ๋อฟังทางพี่บ่
ขอความกรุณา
ขอบคุณครับผม ตาอันมื้อนี้ของผู้ใดครับเนี่ย
จังว่าไผอยู่นี่
อ๋อตากับบ่รู้จักเนาะตาเอามาจากตัวเนี่ย
แม่ลูก
แม่ลูกตัวสีดำพูนบ่ ราคาหลายปานใดครับแม่ลูกพุ่นน่ะ
ขายเพิ่นว่าหัน40,000กว่าจังว่า
อ๋อขายไปแล้ว40,000กว่า
46,500
อ๋อ46,500นี่ครับตัวสีดำได้ลูกสีแดงเนาะโอ้ลูกตัวผู้พร้อมตัวเอ้ยลูกตัวแม่พร้อมตัวเนี่ย
แม่
โอ้46,500มาโอ้ยขายไว้ตัวนี้เนาะมาราคา
ห้อง55,000บ่ได้
<laughs> นี่ครับเนาะตัวแม่สี ดำลูกสีออกแดงๆนี่ครับได้ลูกตัวแม่นำมันขายไปแล้วในราคาที่46,500 บาทครับโอ้ถือว่ามาไว้ขายไว้นี่ล่ะใส่ขนาดนี้แหละครับเอาไปเลี้ยงเนาะ
ครับจะเน้นย้ำจากปศุสัตว์นะครับให้พี่น้องเห็นสัญญาซื้อขายเพราะว่าเนื่องจาก
ราคายังค่อยบ่สูงตัวนี้ มาเมืองว่านะ ตัวฟังสีขาวๆแล้วก็ตัว
เพิ่นเน้นย้ำมาว่ามันมีโรคระบาดทางสารคามทางกาฬสินธุ์นะครับ
แม่ลูกนี่เฮายังบ่ได้รู้จักเนาะครับเนาะว่า ผู้ใดเพิ่นอาจจะเอามาผูกไว้ก่อนนะเจ้าของเพิ่นยังบ่ได้อยู่
ทางละเอียดเข้านะครับ อยู่ระหว่างเบิ่งอาการนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้ซอยกันนะครับงัวป่วยอย่าเข้าสู่ตลาดนะครับเด้อ
อันนี้ของผู้ใดเนาะครับคุณแม่เนี่ย
บ่รู้จักล่ะมันของเขาเจ้าบ่
อันนี้ก็บ่รู้จัก อันนี้ก็บ่รู้จักเพิ่นนะเอาของคุณแม่เพิ่นก็บ่รู้จักกัน ครับผมมาเป็นหยังครับ มาเมืองฟังทางพี่บัดนี้ผู้นี้ก็สิ มัดอยู่ท้ายรถขายไปเนาะ เอาเดี๋ยวครับนี่เจ้าของเพิ่นอาจสิบ่อยู่มาย่างหามึงกันใส่น้อยใส่มินิเฮาก็มีคือกันครับตัวนี้
ครับก็จอดรถจอดลากก็เอา
จุดที่มัดอยู่ท้ายรถเพิ่นอาจสิบ่เห็นนะครับ ตามหมู่นี่ของผู้ใดเนาะครับนี่ หรือของโอ้ของฟังคุณเนาะครับผมเอาเดี๋ยวจะค่อยมาเมืองกันว่าจังซั่นเอาฟังนี่ มีงัวขาวมาให้พี่น้องเขาได้เมืองอยู่ครับแต่ว่าเจ้าของเพิ่นยังบ่ได้อยู่ เดี๋ยวมาเมืองนี่พี่น้องที่อยากจะเมืองงัวสีขาวก็มีอยู่นะครับอยู่ในตลาดนี่บ่แม่นว่ามีแต่งัวสีแดงแต่ว่างัวขาวนี่ค่อนข้างจะเบาบางแหน่นิดนึง เพ <laughs> ราะว่าอยู่ทางอีสานเนาะนี่เพิ่นสิถูกสิแพงเพิ่นก็ขอสีแดงไว้ก่อนว่านะครับเพิ่นก็เลยมาเมืองเอามาเมืองฟังทางพี่บัดนี้ อันมื้อนี้ของผู้ใดเนาะครับตาเนี่ย
จากเรื่องอะไรล่ะ
จักคือกันเนาะ โอ้เอาเดี๋ยวจังค่อยมาถามหามึงกันมีแต่ผู้มัดไว้ซื่อ
แม่เจ้าของ
<laughs> ได้จักตัวไปตาเนี่ย
บ่
อ๋อยังบ่ได้อยู่เนาะนี่ครับเอาเดี๋ยวจังค่อยมาหามึงเอาบัดนี้
แม่น
<laughs> เอามาโซ่มึงนี่ครับเอาหันหน้ามาฟังทางนี้มึงเนี่ย นี่ครับใส่น้อยใส่มินิเนาะเนี่ยใส่ลูกตัวผู้น้ำสีแดงแดงใส่น้อยใส่มินิครับหรือว่าเป็นงัวไทยตัวเนี่ย อันนี้ราคาหลายเลยนะครับตาเนี่ย
ราคา 60,000 ตัวอัน 50,000 โอ้
<laughs> เท่าไหร่
37,000
ราคาอยู่ที่37,000 ราคาห้องไว้คือ
เออ แอน
37,000 บาทเนาะตัวนี้นี่ครับเป็นงัวไทยใส่น้อยใส่มินิตัวนี้อันนี้ได้ลูกจักตัวละตาเนี่ย
แอน โอ้ยบ่ลูกมันได้หลายโพดเจ้าว่ามัน
หรือว่า แม่นบ่
เนื้อหนังมันดี
อ๋อ
มันเลยบ่เฒ่าไง
แม่นครับโอ้แสดงว่าเนื้อหนังมันดีเนาะมันก็เลยว่าเฒ่าคือแม่สิได้ลูกหลายมันก็ยังบ่ไอ้จ้อยปานใดเนาะ
ง้อมัน บ่
นี่ครับเพิ่นว่าได้ลูกหลายตัวแล้วล่ะพะนะอยู่บ่ต่ำกว่า4หรือ5พุ่นล่ะเนาะ
พุ่นละ
นี่ครับมึงตรงบักเขาเนาะเป็นกาไว้ประมาณอันนี้ ได้ลูกตัวผู้นำอีกหนึ่งตัวอันนี้ลูกได้ประมาณจักเดือนแล้วนี่ตาเนี่ย
ลูกได้เดือนหนึ่ง
ลูกได้เดือนนึง
แม่น
ลูกได้เดือนนึงนี่ครับได้งัวซื้อแม่แถมลูกแถมตัวผู้นำอีกหนึ่งตัวราคา30,000ได้กว่า
37,000
37,000นะ30,000 กับ 7,000 บาทเนาะคือราคาที่บอกที่ห้องไว้วันนี้อยู่ฟังทางนี้เด้แม่น้ำกันบ่เนี่ย
แม่น
ฟังนี่หลายปานใดปานนี้ตาปะเนี่ย
ฟังนี่20 27
ฟังนี่ราคาอยู่ที่27อันนี้ได้จักเดือนแล้วเนี่ยแม่เนี่ย
แม่นี่ได้ปีกว่าปี 7 เดือน
ได้ปีกว่า ได้ปี7 เดือนนี่ครับได้ ปีกว่าๆเนาะที่ว่าเป็นงัวไทยเฮานี่แหละครับสีเป็นทางสีออก ดำแดงเนาะแม่นบ่เขาเอิ้นสีจังไดเนี่ย
สีตาล
สีโอ้สี
ตาลสุก
ตาล
เออ
สีตาลนะครับสีตาลหรือสีบักตาลเนาะมันสิออกไปทางสีดำๆแดงๆแน่จังหน่อย
เออ
ตัวนี้ห้องไว้27,000มันบ่ตา
แม่น
ราคาอยู่ที่27,000อายุปีกว่าๆแน่จังหน่อยนี่ครับถือว่าเป็นงัวสาวเนาะ
แม่น
งัวสาวใส่กลางๆตัวนี้27,000 บาทแล้วก็แม่กับลูกนี่งัวไทยใส่น้อยใส่มินินี่37,000เนาะ
แม่น
เห็นบ่37,000 บาทคือราคาที่บอกที่ห้องไว้วันนี้ตามีเบอร์โทรติดต่อบ่ที่เนี่ย
มีอยู่
<coughs> มีอยู่เนาะเบอร์ว่าจังไดเนี่ยครับตา
080
080
175
175
3898
3898นี่ครับของตาหยังเนาะตา
ตาคำปล่อย
ตาคำปอยอยู่สุวรรณบ่ครับเนี่ย
แม่นแม่น
ตาคำปอยอยู่ในสุวรรณนะครับเนาะ
บ้านหนองบัว
บ้านหนองบัว นี่
ตำบลน้ำค่ำ
เอาบ้านหนองบัวตำบลน้ำค่ำนะครับนี่ครับพี่น้องที่อยากจะได้งัวก็ลองโทรมาสอบถามมาต่อรองราคาของได้ตัวนี้27,000เนาะ แล้วก็ตัวแม่กับลูกนี่ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งราคาอยู่ที่37,000 บาทนะครับเนาะสามารถต่อรองได้อยู่เนาะตาเนาะ
ครับ
สามารถต่อรองได้นะครับพี่น้องที่สนใจ
ได้อยู่ กันอยู่ไกลก็ว่าไปอีกอย่างละ
อยู่สายอยู่ไกลกันจังค่อยมีค่ารถค่าลากันไปเนาะอยู่ไกลกันที่ส่งให้ฟรี
เออ
<laughs> ตาขอบคุณครับผมมันหมานเนาะตาเนาะ นี่ครับเอามามึงไปเนี่ย อ๋อนี่เห็นมัดอยู่ท้ายรถอันตัวมัดอยู่นี่ของผู้ใดเนาะครับเนี่ย อ๋ออันนี้ราคาหลายปานใดนะครับพี่
ห้องไว้49
ราคาห้องไว้49 49เนาะอันนี้ได้ลูกจักตัวแล้วแม่เนี่ย
ลูกแรกครับ
ฮะ
ลูกแรก
ลูกแรก
ท้องน้ำ
อ๋อตอนนี้ยังท้องอยู่บ่ครับตอนนี้ยังท้องอยู่ท้องนี่เป็นท้องแรกกันบ่ครับ
ท้องแรก
ท้องแรกเนาะถือว่าเป็นงัวสาว งัวสาวท้องแรกเนาะท้องได้จักเดือนแล้วครับเนี่ย
3 เดือนอย่าง4 เดือน
วาง3 เดือนอย่าง4 เดือนนี่ครับทับอันไหนไว้เนาะครับเนี่ย
ครับ ลูกไอ้เอียงเขาเลย พวกไอ้
พวกบามันบ่
ครับ
อ๋อทับบามันสียังไงครับ
สีแดง
ทับบามันแดงไว้เนาะ นี่ครับ3 เดือน4 เดือนแล้วเพิ่นเอาไปโค้มโตเนาะ นี่ครับเอาไปโค้มโตไว้ก็ลองมาเมืองได้ตัวนี้ราคาอยู่ที่จักบาทครับพี่
ห้องไว้49ครับ
ห้องไว้ราคาดี49 49,000 บาทคือราคาที่บอกที่ห้องไว้นะครับเนาะอันที่ว่าเป็นงัวสาวทองแรกทองก็คือพอ โค้มโตอายุประมาณ4 เดือนนะครับ ประมาณ4 เดือนเอามาเมือง วันนี้ตัวแม่ขาวนี่แม่น้ำกันบ่ครับเนี่ย
ครับ
แม่ขาวนี่ก็แม่นเนาะนี่ครับมันกกหางโค่นหางเนาะ เอาลองมาเมืองได้บัดนี้ครับตัวนี้เอาบัดนี้แม่ขาวนี่ดีครับราคาหลายบัดนี้เนาะบัดนี้
61ครับ
ห้องไว้
ครับ
61อันนี้เพิ่นมีลูกนำบ่ครับเนี่ย
มีครับ ท้อง
นำบ่ลูกเพิ่นน่ะ
ครับไอ้ท้องกับมีอีก
เอาอยู่ในท้องก็มีอีก
ท้อง4 เดือนกว่า
ท้อง4 เดือนกว่าท้องที่เท่าใดแล้วครับเนี่ย
ที่สาม
ท้องที่3เนาะท้อง4 เดือนกว่าทับอันไหนไว้ครับบัดนี้
ครับสี่ใบครับ
ทับซีไว้อันนี้มีใบมีหลอดน้ำบ่เนี่ย
ไปบ่ได้เอามา
ใบบ่ได้เอามานะครับเนาะอายุเนี่ยประมาณ4 เดือนกว่าแล้วอันนี้ได้ลูกโตแม่น้ำอีก1ตัวลูกเพิ่นได้จักเดือนหรือบ่ครับเนี่ย
ลูกประมาณ6 เดือนกว่า
ลูกประมาณ6 เดือนกว่า อ๋อ6-7 เดือนนี่เนาะอ๋อแสดงว่า2 เดือน3 เดือนอีกขึ้นเลยบ่เนี่ย เห็นบ่
ครับ
อันนี้เอาลูก6 เดือน เอาลูกประมาณ6 เดือน7 เดือนกว่าเนาะแม่นี่ก็ท้องแล้ว
ครับ
อ๋อท้องแล้วประมาณจักเดือนก็
4 เดือนย่าง5 เดือน
4 เดือนประมาณ4 เดือนย่าง5 เดือนมานะครับอันนี้คือตามที่เพิ่นได้บอกไว้นะครับเนาะอันนี้แม่เพิ่นสิเป็นงัวสีขาวเนาะงัวสีขาวอยู่แต่ว่าลูกเพิ่นสิได้เป็นทางสีออกเหลืองๆนี่ครับเหลืองๆเหลืองๆแน่จักหน่อยแต่ว่าก็ได้ลูกตัวแม่กันครับตัวนี้อันนี้ราคา6เท่าไหร่ครับเนี่ย
61,000
61,000 บาทคือราคาที่บอกที่ห้องไว้นะครับเนาะ
ครับ
ซื้อ2ตัวแถมอยู่ในท้องอีกตัวหนึ่ง
ครับ
ขันตามที่ได้บอกไว้นะครับเนาะเอาวันนี้มีเบอร์โทรติดต่อป่ะครับที่เนี่ย
นี่ครับ 061
มีอยู่เนาะ 061
469
469
2040 ครับ
2040 ของ
กำนันวิเศษละผิว
นี่ครับเอาตามที่รายละเอียดที่เพิ่นได้บอกไว้นะครับเนาะราคาสามารถต่อรองได้คือตัวนะครับเนาะ ราคาสามารถต่อรองได้คือตัวขอบคุณครับผมมันๆนะครับเนาะนี่ครับเอาพี่น้องที่สนใจอยากจะซื้อขายแลกเปลี่ยนงัวควายครับสามารถเอาเข้ามาได้นะอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านดอกไม้อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับตลาดนัดอยู่นี่คือเปิดนัดกันทุกวันพฤหัสของสัปดาห์สำหรับพี่น้องที่เขามาเมืองเขามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้บ่าวเข้มในรายการครับสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ไปเพียงส่ำนี้ขอบคุณครับ